วันนี้บานาน่ากับอาริฟจะไปช้อปปิ้งซื้อของกินเข้าบ้านห้าง
ซึ่ง ที่
Metro Market ซึ่งเป็นห้างที่มีเครื่องปรุงไทยถูกใจเหล่าสะใภ้ตุรกีทุกคนถึงแม้ราคาจะแรงกว่าซื้อที่ประเทศไทยเป็นสิบเท่า
ถูก ถึง
แต่เราก็ต้องซื้อของมันต้องมี
แต่ ของ
เพราะบ้านนี้นอกจากอาหารตุรกีสามีก็ยังกินอาหารไทยกับเมียด้วย
มี ส
คือเราเปิดใจและพร้อมที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมการกินของกันและกันค่ะซึ่งตอนนี้อาริฟก็กินอาหารไทยได้หลายอย่างมากๆโดยเฉพาะอาหารอีสานข้าวเหนียวส้มตำไก่ทอดป่นปลา
คือ ค่ะ โดย เขา
เขาชอบสุดๆ
เขา
สมกับตำแหน่งเขยอุดรธานีจริงๆ โอเค
โอ
มาเริ่มช้อปปิ้งโดยการซื้อทิชชู่ม้วนใหญ่ที่เอาไว้ใช้ในครัวแพ็คสิบสองม้วนราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบลีลาหรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทไทย
หนึ่ง จาก
นั้นบานาน่าก็จะมาโชว์เดินแบบที่โซนเครื่องปรุงเอเชียปาถ้าไม่เดินแบบก่อนจะไม่มีแรงซื้อของนะคะ
ว้
ว้าว ดูสิคะซอสให้เลือกเยอะแยะเลยซึ่งวันนี้บานาน่าก็ตั้งใจว่าจะมาซื้อซอสพริกหนึ่งขวดเป็นเงินไทยราคาเก้าสิบหกบาทน้ำปลาด้วยหนึ่งขวดเป็นเงินไทยราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาทก็ซอสน้ำมันหอยด้วยหนึ่งขวด
มี สี่ ตี น้ำ ตี แล้ว
ราคาสองร้อยสามสิบบาทโอ้แพงมาก
โอ
ขวดเล็กๆแค่นี้เองอืมแล้วก็เอาอะไรต่อดินนะ
อืม
ดูๆไปก็ไม่มีละ เพราะว่าที่บ้านก็ยังไม่หมดเลยอารีบไปโซนผักกันต่อเถอะถอยรถเข้ามาได้เลย
ไป ถอย
ทางนี้ทางนี้ตามมาตามมาทุกคนกล้วยมาเจอมะเขือเทศสีเหลืองแต่แพงมากอะหนักแค่สองร้อยห้าสิบกรัม
อุ๊ย น้ำ
แต่ว่าราคาตั้งแปดสิบลีลาหรือว่าหกสิบสี่บาทอาริฟก็เลยบอกไม่เอามันแพงซื้อที่ตลาดโลละแค่ยี่สิบสามสิบลีลาเอง
แต่ อา ไป
แต่มันไม่สีเหลืองแบบนี้นะอารีโอเคก็ได้
โอ อืม
ขี้งกจริงๆไปทางนี้ก็คือโซนเห็ดแชมปิญอง oh my god เห็ดไซส์ใหญ่ราคากิโลละตั้ง
ต่อ โอ
หนึ่งพันสองร้อย ลีลาหรือว่าเก้าร้อยหกสิบบาทไทยแน่อารีบรีบไล่พี่กล้วยให้เอากลับไปคืนอย่างไวโอเคงั้นก็เอาไซส์เล็กก็แล้วกันเนี้ยแค่ห้าสิบหกลีลาหรือว่าสี่สิบห้าบาทไทยเองราคาต่างกันลิบลับก็แตงกวาหนึ่งแพ็คหนึ่งกิโลนิดๆราคาสี่สิบลีลาหรือว่าสามสิบสองบาทไทยราคาน่ารักจัดไปหนึ่งแพ็คต่อไปโซนผักใบเขียวช่วงเนี้ยบานาน่ากินผักดุมากกินสลัดแทบจะทุกวันเลย
หรือ อา โอ แพ็ค หรือ รา แล้ว นิด หรือ รา ช่วง กิน
ซึ่งผักที่บานาน่าชอบเอามาทำเป็นสลัดก็จะมีผักกาดหินเนี่ยก็จะขายมัดละสิบสี่ลีลาหรือว่าสิบเอ็ดบาทใบมิ้นเพราะกลิ่นมันหอมมัดละสิบห้าลีลาหรือว่าสิบสองบาทราคาถูกกว่าตลาดอีกอ่ะที่ตลาดนะตั้งยี่สิบลีลาแน่แล้วก็นี่เด็ดสุดเลยชีรากกุดดูสิคะน้องเขามีรากเยอะกว่าที่ตลาดอีกมัดละสิบเก้าลีลาหรือว่าสิบห้าบาทโอเคงั้นพี่กล้วยก็เอาหนึ่งมัดกันละกันไปผักสลัด
ที่ ใบ หอม รา ที่ แล้ว ผัก ดู มัด โอ ตอบ
red coral
แพ็ค
น้อยๆแต่ก็สดมากซื้อไปด้วยดีกว่าราคาแอบแรงห้าสิบลีลาหรือว่าสี่สิบบาทแต่ก็เอาไปเหอะใบพาสลีย์ราคาถูกมากมัดละแค่สิบห้าลีลาหรือว่าสิบสองบาทเองไปแค่หนึ่งมัดกันละกันเพราะว่าได้เยอะอยู่กาดแก้วหัวเล็กไปหน่อยราคายี่สิบเจ็ดลีลาหรือว่ายี่สิบสองบาทเอาไปด้วยหนึ่งหัวผักสลัดหัวใหญ่มากแถมราคาก็ยังน่ารักสุดๆยี่สิบลีลาหรือว่าสิบหกบาทจัดไปหนึ่งหัวโอเคผักใบเขียวพี่กล้วยเอาแค่นี้เลยอารีเลือกผักเสร็จต่อไปเราก็จะมาสแกนราคาผักตรงป้ายนี้ไปในแอปของห้าง
ซื้อ รา แต่ ใบ มัด เอา ผัก รา ผัก ให้ โอ พอ ตอบ เข้า
Metro Market เวลาจ่ายเงินน่ะมันจะไวกว่าไม่ต้องเอาไปสแกนที่แคชเชียร์อีกแล้วต่อไปเราก็จะมาซื้อมันฝรั่งหัวใหญ่หนึ่งแพ็คแพ็คละสามกิโลราคา
เวลา ไม่ ตอบ
หนึ่งร้อย ลีลาหรือว่า แปดสิบ บาทสแกนราคาแล้วก็เอาใส่รถเข็นได้โซนผลไม้เมลอนกับแคนตาลูปขายกิโลละ
ส ไอ
สิบแปด ลีลากับ ยี่สิบเอ็ด ลีลาแต่ว่ากล้วยน่ะสนใจแตงโมแบบไร้เมล็ดมากกว่ากิโลละ
ห้า กว่า
สิบสี่ ลีลาหรือว่า สิบเอ็ด บาท คือปกติน่ะซื้อแต่แตงโมไซส์ใหญ่ที่ตลาดสดแล้วเม็ดมันก็เยอะมากยังไม่เคยซื้อแตงโมแบบนี้ไปกินเลย
บาท สด ยัง
เอาลูกไหนดีนะแอบไม่ชินนะเพราะว่าลูกเล็กเกินปกติซื้อแต่ลูกใหญ่ๆ
แอบ น่ะ ปกติ
โอเค
โอ
เอาลูกนี้แหละ เอาไปชั่งกิโลได้เลยครับอารีชั่งแล้วก็ได้
พอ
สี่จุดสาม กิโลราคา
รา
หกสิบ ลีลาหรือว่า สี่สิบแปด บาทโอ้โห
โอ้
ลูกเล็กแต่น้ำหนักเยอะมาก แต่พอเอามาผ่าดูแล้วมันก็มีเม็ดนะถึงแม้ว่าเม็ดมันจะนิดเดียวก็ตามรสชาติหวานกรอบอร่อยถือว่าไม่ผิดหวังมากเท่าไหร่
นะ รถ ก็
จากนั้นเราก็จะมาที่โซนของแห้ง เพราะว่ากล้วยจะมาซื้อพริกไทยดำเม็ดแบบขวดที่เป็นฝาบดแบบนี้แรกก็กะว่าจะเอาขวดพลาสติกอาริฟก็บอกว่าเอาขวดแก้วดีๆแบบนี้ไปเลย
อืม ตอน แต่
ราคาก็ไม่ต่างกันมากราคา
รัก
สามร้อย ลีลาหรือว่า สองร้อยสี่สิบ บาทไทย จัดไปหนึ่งขวด ซื้อขนอก้อนไปด้วยหนึ่งแพ็คใหญ่ราคา เจ็ดสิบ บาทไทย แล้วก็มาที่โซนข้าวสาร
แล้ว
เราก็จะมาซื้อข้าวหนึ่งถุง
เรา
สองจุดห้า กิโลราคา
รัก
หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ลีลาหรือว่า
หรือ
หนึ่งร้อยสิบสี่ บาทไทยส่วนข้าวเหนียวน่ะไม่มีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนี้นะคะ
ส่วน
แต่ก็จะมีขายตามเว็บไซต์ออนไลน์
หา
ถ้าตีเป็นเงินไทยข้าวเหนียวก็จะกิโลละ สองร้อยยี่สิบ บาทไปซื้อเส้นมักกะโรนีที่ตุรกีเรียกเส้นมาคาน่า
ต่อ หรือ
ห้าร้อย
ห้า
กรัมราคา ยี่สิบแปด ลีลาหรือว่า ยี่สิบสอง บาทไทย และอย่างสุดท้ายก็คือน้ำเก๊กฮวยหรือว่าเบียร์ขวดเล็กหนึ่งโหลราคา
และ รา
ห้าร้อยเก้าสิบ ลีลาหรือว่า
หรือ
สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาทไทยและราคาสินค้าที่เราจ่ายไปทั้งหมดในวันนี้ก็คือสองพันสามร้อยหกสิบสาม
และ อือ
ลีลาหรือ
หรือ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทไทยความจริงวันนี้ก็คือวันศุกร์ที่เราจะต้องไปจ่ายตลาด
ความ วัน
แต่กล้วยก็ต้องมาซื้อซอสเครื่องปรุงไทยอาริฟก็เลยบอกว่าให้ซื้อผักไปด้วยเลยทีเดียว
อาจ อา
จะได้ไม่ต้องเหนื่อยไปเดินตลาดอีกแน่ใจนะอาริฟใช่มากันศีลไม่ให้พี่กล้วยไปแอวพ่อขาหนา
จะ อีก ไม่
แน่ใจสิครับพี่ก้อยอาริฟไม่อยากให้พี่ก้อยเหนื่อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคน <laughs>